Hi สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของโอนะครับ ถ้าคุณคิดว่ามือถือราคาหมื่นต้นๆทำได้แค่ใช้งานทั่วไป เตรียมตัวลบภาพจำนั้นทิ้งไปได้เลยครับ เพราะวันนี้เราอยู่กับ REDMI Turbo 5 สมาร์ทโฟนที่ได้ฉายาว่า Little Monster หรือเจ้าอสูรจิ๋วที่ซ่อนพลังระดับพระกาฬเอาไว้ข้างในซีรีส์ Turbo จาก Redmi แต่ก่อนที่จะไปรับชมข้อมูลของมือถือรุ่นนี้ ฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ขึ้นชื่อเรื่องการยัดสเปคที่แรงเกินราคามาให้เราเสมอ และในรุ่นที่ 5 นี้ เขาไม่ได้มาแค่ความแรงครับ แต่เขามาเพื่อทำลายมาตรฐานมือถือระดับกลางทุกรุ่นในตลาด ทั้งชิปเซ็ตตัวใหม่ล่าสุด หน้าจอที่ชัดประดับคริสตัล และระบบระบายความร้อนที่ถอดแบบมาจากมือถือเกมมิ่ง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า ในราคาที่ประหยัดกว่าเรือธง 2-3 เท่า แต่ทำไมเจ้าตัวนี้ถึงกล้าท้าชนได้ทุกรุ่น เริ่มกันที่งานดีไซน์ครับ REDMI Turbo 5 มาพร้อมกับคอนเซปต์ Slim Power คือเครื่องต้องบางแต่เครื่องต้องแรง ตัวเครื่องหนาเพียง 8.18 มิลลิเมตร และเบามากจนน่าเหลือเชื่อเพียง 204G ฝาหลังรอบนี้ใช้วัสดุแบบ Frosted Glass ที่ไม่เป็นรอยนิ้วมือง่ายๆ แต่จุดที่ทำให้ผมร้องว้าวคือหน้าจอครับ รอบนี้เขาให้หน้าจอ AMOLED C8 ขนาด 6.59 นิ้ว ความละเอียด 1.5K เทคโนโลยี Super Sunlight ซึ่งเป็นความละเอียดที่ลงตัวที่สุด ไม่กินแบตเท่า 2K แต่ชัดกว่า Full HD แบบรู้สึกได้ Refresh Rate จัดเต็ม 120 Hz และที่สำคัญคือขอบจอครับ มันบางเกือบจะเท่ากันทั้ง 4 ด้าน รองรับ HDR10+ HDR Vivid Dolby Vision ทำให้เวลาเราดูหนังหรือเล่นเกม มันเหมือนภาพมันลอยออกมาจริงๆ ทั้งนี้ยังมาพร้อมกับมาตรฐานการทนน้ำทนฝุ่น IP66 IP68 และ IP69 IP69K รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 6 Bluetooth 5.4 และการใช้งาน NFC มาถึงหัวใจหลักที่ทุกคนรอคอย คือเรื่องความแรงครับ REDMI Turbo 5 เลือกใช้ชิปเซ็ต Dimensity 8500 Ultra ชิปเซ็ตระดับ Flagship Killer ขนาด 4 นาโนเมตร ความเร็วประมวลผล 3.4 กิกะเฮิรตซ์ซึ่งเป็นการจูนมาเพื่อความแรงแบบเน้นๆ ผลคะแนน AnTuTu ทะลุ 2.6 ล้านแต้มสบายๆ จากการทดสอบเล่นเกมกินสเปคอย่าง Genshin Impact หรือ Zenless Zero Zone แบบปรับสุดทุกอย่าง Max Settings Frame Rate วิ่งนิ่ง ๆ ที่ 60 FPS แทบไม่มีอาการดรอปเลยครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเขามีระบบระบายความร้อน Ice Loop Cooling System พื้นที่ขนาดใหญ่กว่าเดิม 3 เท่า ช่วยกระจายความร้อนได้เร็วมาก เล่นต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง เครื่องแค่อุ่นๆ แต่ไม่ร้อนจี๋ แถมรอบนี้ให้แรมมาเป็นแบบ LPDDR5X Ultra มี 2 ขนาดคือ 12 GB และ 16 GB และ ROM UFS 4.0 มี 2 ความจุคือ 256 GB และ 512 GB ซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกับเครื่องละ 3-4 หมื่นบาท ทำให้การเปิดแอปหรือโหลด map ในเกมเร็วแบบสั่งได้เลยครับ ปกติแล้วมือถือสายบ้าพลังมักจะโดนตัดสเปคกล้องใช่ไหมครับ แต่รอบนี้ REDMI Turbo 5 ไม่ยอมครับ เขาให้กล้องหลักมา 50 MP ใช้เซ็นเซอร์ Sony IMX 882 ขนาด1/1.95 นิ้ว พร้อมระบบกันสั่น OIS จับคู่กับกล้อง Ultra Wide 8 MP f 2.2 ขนาดเซ็นเซอร์1/4 นิ้ว ของจริงภาพที่ได้โทนสีจะมีความสมจริงมากขึ้น ไม่ดูหลอกตา และจุดเด่นคือการถ่าย Snapshot หรือการจับภาพเคลื่อนไหวเร็วๆ ที่ทำได้คมชัดมาก นอกจากนี้ยังมีพลังของ Xiaomi AISP ซึ่งเป็นพลังประมวลผลภาพจากรุ่นพี่อย่าง Xiaomi 14 Series มาช่วยจัดการ noise เวลาถ่ายกลางคืน ทำให้รูปกลางคืนดูใสและมีมิติมากครับ ส่วนกล้องหน้า 20 MP f 2.2 ขนาดเซ็นเซอร์1/4 นิ้ว ก็มีโหมด Beauty ที่ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น ไม่น่าวอกหน้าลอยเหมือนรุ่นก่อนๆแล้วครับ เรื่องความอึดก็หายห่วงครับ แบตเตอรี่ให้มา 7,560 มิลลิแอมป์อาวรองรับชาร์จไว 100 วัตต์ Hyper Charge ชาร์จจาก 0 ถึง 100%ในเวลาไม่ถึง 35 นาทีครับ ตื่นเช้ามาเสียบสายชาร์จ อาบน้ำแต่งตัวเสร็จ แบตก็เต็มพร้อมออกไปลุยได้ทั้งวันแล้ว ในส่วนของซอฟต์แวร์ รันบน Xiaomi HyperOS 3 บนพื้นฐานของ Android 16 ที่มีการปรับปรุงเรื่องแอนิเมชันให้ลื่นเหมือน iOS มากขึ้น และมีฟีเจอร์ AI ครบครัน ทั้งการลบคนออกจากภาพแบบเนียนๆ หรือการสรุปใจความสำคัญจากเสียงบันทึก บอกเลยว่าฉลาดขึ้นมากว่าเดิมเยอะมากครับ สรุปนะครับ REDMI Turbo 5 คือมือถือที่ทำมาเพื่อฆ่าเรือธงอย่างแท้จริง ถ้าคุณต้องการมือถือที่แรงที่สุดในงบประมาณหมื่นต้นๆ คาดการณ์ว่า 11,000 xxx ถึง 13,000 xxx บาท โดยวางจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด 4 รุ่นความจุ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2,229 หยวนสำหรับความจุ 12 GB บวก 256 GB และราคาสูงสุด 3,099 หยวนสำหรับความจุ 16 GB บวก 512 GB หากไม่แคร์ว่าต้องเป็นแบรนด์หรูหรา ตัวนี้คือคำตอบที่ไร้คู่แข่งครับ ข้อดีคือแรงทะลุโลก หน้าจอสวยมาก และชาร์จไว ส่วนข้อสังเกตเล็กน้อยอาจจะเป็นเรื่องดีไซน์ ที่ยังดูเป็นวัยรุ่นจ๋าไปนิดครับ และกล้องที่แม้จะดีมาก แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นมือถือสายกล้องโดยเฉพาะครับ เพื่อนๆคิดยังไงกับเจ้าอสูรจิ๋วตัวนี้ คุ้มไหมกับสเปคที่ได้ หรือใครมีแพลนจะกดช่วงโปรโมชั่น คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดการเจาะลึกสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆ สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ